สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมารีวิวบ้านพักที่เราไปพักแล้วเรารู้สึกประทับใจนะคะ ความจริงทริปนี้ที่พี่อ้อไปเนี่ยก็ไปประมาณ สี่ห้า วันนะ แล้วเราก็จะรีวิวเฉพาะบ้านที่เรารู้สึกประทับใจจริงๆนะคะ ที่พักนี้ชื่อว่าภูวนาลีรีสอร์ทเขาใหญ่ ก็อยู่ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เป็นรีสอร์ทที่ เป็นที่พักที่เป็นเรือนไทยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ของรีสอร์ทค่ะ ซึ่งก็มีความสวยงามแล้วก็ดูน่าประทับใจมากๆนะ พี่อ้อก็เลยอยากถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมกัน ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ไปที่บ้านพักนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอารถไปจอดบริเวณบ้านพักได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้เต็มพื้นที่เลยนะ ก็มีทางเดินเล็กๆเฉพาะเดินเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่พี่อ้อไปพักค่ะ ก็จะเป็นเรือนไทย ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นเรือนแฝดค่ะ แต่ว่าก็จะมีชานที่เชื่อมต่อกัน เขาก็จะปลูกเป็นเรือนไทยแบบประยุกต์นะคะ ก็ไม่ได้ไทยแท้มากๆนะ เพราะว่าก็จะมีอิฐ มีปูน มีเหล็กนะคะ เป็นส่วนประกอบของตัวบ้านนะ บ้านที่เราไปพักก็ชื่อว่าบ้านกันนิกาค่ะ เห็นไหมคะ ทางเดินขึ้นบันไดก็จะเป็น ตรงนี้เขาก็จะเป็นปูนนะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องค่ะ ราวบันไดก็จะเป็นราวเหล็กนะคะ บ้านก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นห้องพักสองห้องนอน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องพักหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็จะมีโซฟา มีเก้าอี้ เอาไว้ให้เรานั่งเล่นด้วย ที่นี่เขาจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นซุ้มกระดังงา ซึ่งก็ออกดอกกำลังบานเลยค่ะ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย พี่อ้อชอบมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูทางขึ้นบ้านค่ะ ลักษณะของเรือนไทยก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เป็นบ้านพักที่มีความสะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะ นี่ก็เป็นดอกกระดังงานะคะ บริเวณชานบ้านตรงนี้นะคะ เราก็ซื้ออะไรมานั่งทานกัน แล้วก็มานั่งเมาส์กันตรงนี้เลยค่ะ ก็สะดวกสบายมากๆนะคะ กว้างขวางนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวภายในห้องพักกันนะคะ นี่ก็เป็นอ่างจากุซซี่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีไปอย่างนั้นเลยค่ะ พี่อ้อก็ไม่ได้ใช้บริการนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มีความสะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางพอสมควรค่ะ ไม่ถึงกับดีมากแต่ว่าก็โอเคนะคะ สะอาดสะอ้านดี ส่วนในห้องพักเนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็นแบบไทยๆค่ะ ซึ่งก็มีแอร์ มี เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้ครบครันเลย ก็เหมือนห้องพักทั่วไปนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะมองทะลุหน้าต่าง เห็นวิวด้านนอกได้อย่างสวยงามเลยค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นกระจก ก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่อ้อก็ขอรีวิวแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ